สวัสดีจ้า วันนี้จะพามากวนมัลเบอร์รี่ เก็บไว้ทานได้นานๆ ทากับขนมปังกินเล่นกินกับข้าวเหนียวได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็ปลูกไว้ที่สวนเก็บมาก็จะสดใหม่เลยนะจ๊ะ เราจะเก็บทีละนิดทีละนิดทุกวัน แล้วก็ล้างห่อทิชชู่ใส่กล่องไว้นะคะ แล้วเก็บไว้ในตู้เย็น รวมๆแล้วก็เยอะแบบนี้เลย นำไปล้างนะคะอีกรอบ เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำเปล่านะคะ แช่เขาไว้สักพักประมาณ 5-10 นาที จากนั้นก็มาล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วนำไปกวนนะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลหล่อฮ่งก๊วยนะคะ พอกวนไปเรื่อยๆน้ำของเขาก็จะออกก็มาสับๆนิดนึง กวนจนเขาเหนียวข้นเลยนะคะ ของเราก็ต้องการเหนียวขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าจะนำไปทาขนมปัง แค่นี้ก็จะได้มัลเบอร์รี่กวน ไว้รับประทานได้นานๆแล้วจ้า อันนี้เป็น2แบบนะคะ อีกแบบเราไปเพิ่มกะทิมา